มื้อนี้ก็สิว่ามาเอารถบัสเก็บเป็นชิ้นเลอะ
ของแปลกค่ะมื้อนี้พ่อของแปลก
ของแปลก พวกเบิ่งของแปลก
<laughs> รถเทรลเลอร์เด้อนี่ค่ะรถเทรลเลอร์ค่ะรถเทรลเลอร์หางปลา
เอากุญแจมาขันว่านี่เกี่ยวว่าเด้นี่อยู่จมบ่ขึ้นนี่นี่
เฮาก็สิเอากลับร้านวิเชียรเสี่ยงกงค่ะมื้อนี้
แถวขาดนี่ เกียงไทยนิสสัน
เพียงไทยหยังก่อนค่ะ
เกียงไทยนิสสัน
เพิ่งไทยนิสสัน
เกียงกับเกียงนิสสัน
เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ
กุญแจมาขัน
ของแปลกค่ะของแปลกเพิ่น ประดิษฐ์เลยเด้ค่ะ <laughs> เพิ่นเอารถบัสมาเฮ็ดเป็นเทรลเลอร์ค่ะ ไปแกแมคโครว่าซั่น
แกเรียกนี่ แยกเราว่าง
ลูกค้าสนใจกะ แวะไปเบิ่งได้เด้อค่ะ อยู่ที่ร้านวิเชียรเสี่ยงกงค่ะ หรือ ติดตามผ่านทางช่อง YouTube ช่องป๋าสังคนตัดเหล็ก หรือโทรสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 0895722366 ค่ะเฮียเซียนค่ะ 0954682959 ค่ะสร้างสังค่ะ เอาไว้ไปขึ้นแมคโครก็ได้ค่ะ
ก้อนละลาด ยังครับ วันเสียกัน
เดี๋ยวมันเสือกนะบ่
ยังครับผม
เออเอออยู่บ้านนั้นอยู่บ้านแล้วเสือกเลย
ยังครับ ไปขี่อยู่บ้านน้องคู่หรือใหญ่ออกมาบ้านเสีย
โอ้ โอ้ขายของเก่าสิเหรอติ
ฝากกดติดตามช่องป๋า
ยังครับ
โอ
สังคนตัดเหล็กใน้เด้อค่ะ กดแชร์กดกระดิ่ง กดถูกใจให้แน่ค่ะ
หาซื้อสิเหรอที่ไปขายแม่นครับ
ขอบคุณค่ะ